สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเกียวและก็ช่องแมวเล่าหนังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมหนังที่สร้างมาจากชีวิตจริงของเฮนรี่ฮิลหนึ่งในสมาชิกของแก๊งมาเฟียนิวยอร์กที่ได้ก่ออาชญากรรมไว้อย่างมากมาย หนังเรื่องนี้นั้นมีชื่อเรื่องว่า Goodfellas ครับ Goodfellas นั้นหมายถึงเพื่อนสนิทหรือมิตรแท้ที่พึ่งพาได้ แต่ในบริบทของหนังเรื่องนี้นั้น สื่อถึงเฉพาะช่วงเวลาที่พวกเขามีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันเท่านั้น ก่อนที่เราจะไปชมหนังเรื่องนี้พร้อมกันนะครับ ผมอยากจะรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะ donate ให้กับช่องของเรา ผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ และก็คำเตือนนะครับ หากใครต้องการจะไปดูหนังเรื่องนี้เอง ผมขอให้ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ก็ลองมาฟังผมเล่ากันดูครับ หนังเริ่มเล่าย้อนไปในปี 1955 ครับ และนี่คือหน้าตาของพระเอกของเรา เขามีชื่อว่าเฮนรี่ฮิลครับ เฮนรี่เนี่ยเป็นลูกครึ่งครับ มีพ่อเป็นคนไอริช และก็มีแม่เป็นคนอิตาลี เฮนรี่แตกต่างจากเด็กคนอื่น ความฝันอันสูงสุดของเขา ก็คือการได้เป็นสมาชิกของแก๊งมาเฟียครับ เขาคิดว่าพวกมาเฟียนั้นเจ๋ง ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ และก็ไม่มีใครกล้ามีปัญหากับพวกเขาด้วย หลังเลิกเรียน เฮนรี่จะไปทำงานที่คิวแท็กซี่ ซึ่งเป็นที่รวมตัวกันของแก๊งมาเฟียแถวนี้ครับ พี่อ้วนคนนี้มีชื่อว่าทัดดี้ เป็นคนอิตาลีที่ดูแลคิวรถแห่งนี้ ทัดดี้นั้นยังเป็นเจ้าของร้านอาหารอีก 2-3 แห่งด้วย พี่ชายของทัดดี้นั้นมีชื่อว่าพอลลี่ครับ พอลลี่คือลูกพี่ใหญ่ที่คุมทุกคนในละแวกนี้ เขาเป็นคนเชื่องช้า แต่ที่เขาช้าก็เพราะเขาคิดว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องเร็วเพื่อใครครับ มีคนเป็นร้อยในละแวกนี้ที่ต้องพึ่งพาพอลลี่ พวกเขาจ่ายเงินให้พอลลี่อย่างงาม เพื่อแลกกับการคุ้มครอง ซึ่งมันเป็นธรรมเนียมของเมืองซิซิลี แต่พวกเขาเอามาใช้กันในอเมริกาด้วย เฮนรี่คิดว่าเขาเป็นเด็กที่โชคดีที่สุดในโลก ที่ได้ทำงานร่วมกับแก๊งมาเฟีย เวลาสมาชิกแก๊งขับรถมา ทัดดี้จะให้เฮนรี่เป็นคนเอารถไปจอดให้กับพวกเขา เฮนรี่นั้นขับรถเป็นตั้งแต่หัวยังไม่พ้นพวงมาลัยเลยด้วยซ้ำ เฮนรี่รู้จักคนแถวนี้ทุกคน และทุกคนแถวนี้ก็รู้จักเขา ตอนแรกที่ครอบครัวของเฮนรี่รู้ว่าเขาไปทำงานแถวบ้านหลังเลิกเรียน พวกเขาก็ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้เป็นอย่างมาก แต่หลังจากนั้นก็มีจดหมายจากโรงเรียนส่งมาแจ้งกับพวกเขาว่าเฮนรี่นั้นขาดเรียนไปเป็นเดือน เพราะมัวแต่ไปหมกตัวอยู่ที่คิวแท็กซี่ พ่อของเฮนรี่นั้นเป็นพวกอารมณ์รุนแรงครับ ขี้หงุดหงิด เพราะเขาหาเงินไม่ค่อยได้ และมีภาระต้องเลี้ยงดูลูกถึง 7 คน จากเหตุการณ์นี้เฮนรี่ก็เลยโดนพ่อของเขากระทืบไปชุดใหญ่เลยครับ แต่เฮนรี่เนี่ยก็ไม่แคร์ครับ เขายังคงไปทำงานที่คิวแท็กซี่เหมือนเดิมสำหรับเฮนรี่แล้วที่นี่มันไม่ใช่แค่งานพาร์ทไทม์เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งนี้ไปแล้ว มันคือที่ของเขา และทุกคนที่นี่ก็ปฏิบัติกับเขาเหมือนผู้ใหญ่ เฮนรี่นั้นยังคงโดนพ่อของเขาซ้อมอยู่เรื่อยๆ จนวันหนึ่งเฮนรี่ก็ยอมเดินเข้ามาหาทัดดี้และบอกเขาว่าเขาคงจะมาทำงานที่นี่ไม่ได้แล้ว ตอนนี้พ่อของเขาขู่จะฆ่าเขาแล้ว ทัดดี้จึงได้ช่วยเฮนรี่แก้ปัญหานี้ โดยการพาเฮนรี่ไปชี้ตัวบุรุษไปรษณีย์ที่เป็นคนส่งจดหมายมาที่บ้านครับ จากนั้นก็ให้พวกลูกน้องพาตัวเขาขึ้นรถกลับมาที่คิวแท็กซี่ ทัดดี้นั้นบังคับให้ชายคนนั้นเลิกส่งจดหมายไปที่บ้านของเฮนรี่อีกครับ ถ้าเกิดมีจดหมายจากโรงเรียนให้มาส่งที่คิวแท็กซี่แทนครับ หลังจากนั้นเฮนรี่ก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกแก๊งเต็มตัว คนอื่นๆก็มองเขาไม่เหมือนเดิมครับ พวกเขารู้ว่าเฮนรี่อยู่กับใคร เฮนรี่นั้นจะได้สิทธิพิเศษมากกว่าเด็กคนอื่นเสมอ ตอนอายุ 13 เฮนรี่สามารถหาเงินได้มากกว่าพวกผู้ใหญ่แถวนั้นเกือบทุกคน บางวันก็จะมีเด็กมาช่วยแม่ของเฮนรี่ถือของ โดยที่เฮนรี่นั้นยังไม่ได้ขอเลยด้วยซ้ำ เขากลายเป็นที่เคารพของเด็กๆแถวนั้นไปแล้ว อยู่มาคืนหนึ่งนะครับ ภายในบ่อนคาสิโน นั่นเป็นครั้งแรกครับ ที่เฮนรี่ได้พบกับจิมมี่ จิมมี่นั้นอายุแค่เพียง 29 ปี แต่เขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังจนกลายเป็นตำนานไปแล้ว ในตอนที่จิมมี่เดินเข้ามาสายตาของทุกคนต่างก็จับจ้องไปที่เขาครับ จิมมี่ทิปเด็กที่เปิดประตู ควักเงินแจกเจ้ามือและคนอื่นๆที่กำลังเล่นไพ่อยู่ หรือแม้แต่บาร์เทนเดอร์ที่คอยเติมน้ำแข็งก็ได้ทิปไปด้วยครับ พอลลี่เนี่ยได้แนะนำเฮนรี่ให้รู้จักกับจิมมี่ หลังจากนั้นจิมมี่ก็ทิปเงินใส่กระเป๋าของเฮนรี่ไปด้วย จิมมี่นั้นเป็นชายที่น่ากลัวที่สุดในเมืองนี้ครับ เขาติดคุกครั้งแรกตอนอายุ 11 ฆ่าคนตายตั้งแต่อายุ 16 สิ่งที่จิมมี่โปรดปรานที่สุดก็คือการปล้นครับ จิมมี่เป็นหัวหน้าที่อยู่เหนือเหล่าร้ายทั้งหลายในหนัง ฉายาของเขาก็คือสุภาพบุรุษจิมมี่ หลังจากนั้นเฮนรี่ก็ได้ไปทำงานกับจิมมี่ครับ จิมมี่ให้เขามาช่วยขายของผิดกฎหมายให้ เวลามีตำรวจมาจิมมี่จะแอบเอาเงินยัดให้กับพวกเขาครับ และตำรวจพวกนั้นก็จะเดินจากไป แต่อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่เฮนรี่กำลังขายของอยู่คนเดียว ได้มีตำรวจ2คนเดินเข้ามาหาเขา เฮนรี่ได้เอาเงินยัดให้กับพวกตำรวจ แต่ปรากฏว่าตำรวจ2คนนั้นไม่เล่นด้วยครับ พวกเขาไม่รับเงิน แล้วก็จับเฮนรี่ขึ้นศาลทันทีครับ ศาลพิจารณาว่าเฮนรี่นั้นมีความผิดทำให้เขาต้องถูกส่งตัวไปยังสถานพินิจเยาวชน เฮนรี่เนี่ยรับสารภาพว่าเขาทำคนเดียวครับ เขาไม่ได้พูดถึงจิมมี่เลย จิมมี่จึงเดินเข้ามาหาเฮนรี่และบอกกับเขาว่า
นายทำตัวเหมือนผู้ใหญ่เลยล่ะนายไม่ได้ใส่ร้ายเพื่อน แล้วก็ปิดปากสนิทด้วย
จากนั้นพอเฮนรี่เดินออกมาข้างนอก ก็พบว่าครอบครัวแก๊งมาเฟียรอต้อนรับเขาอยู่ครับ ทุกคนนั้นแสดงความยินดีกับเฮนรี่ที่ตอนนี้เขาได้เปิดซิงแล้วครับ และภาพก็ตัดมาที่เฮนรี่ในตอนโตครับ งานของเฮนรี่ในตอนนี้ก็คือการปล้นของจากสนามบินครับ โดยมีจิมมี่เป็นคนนำทีม เงินนั้นหลั่งไหลมาที่สนามบินไอเดนไว กว่าปีละ 30,000 ล้านเหรียญสนามบินแห่งนี้เป็นของพอลลี่ครับพวกเขามีทั้งเพื่อนทั้งญาติทำงานอยู่ข้างในโดยที่คนเหล่านั้นจะคอยบอกเฮนรี่ว่าเมื่อไหร่จะมีของอะไรเข้าออกที่นี่บ้างและถ้ามีเจ้าหน้าที่คนไหนสร้างความลำบากขึ้นมาพอลลี่ก็จะใช้ให้คนในสหพันธ์ไปข่มขู่พวกนั้นซะเมื่อไหร่ที่เขาต้องการเงินพวกเขาก็จะไปปล้นที่สนามบินตอนนี้มันหมดยุคของพวกโจรกระจอกที่เสี่ยงตายเพื่อเช็คขี้ประติ๋วแล้วชายคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าทอมมี่ครับทอมมี่เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งเหมือนกันเขาสนิทกับเฮนรี่แล้วก็จิมมี่มากๆทอมมี่นั้นเป็นคนอารมณ์ร้อนและก็พร้อมมีเรื่องตลอดเวลาครับในขณะที่ทอมมี่กำลังโม้วีรกรรมของเขาให้เพื่อนๆฟังอย่างสนุกสนานนะครับเจ้าของร้านอาหารดันเดินเข้ามาทวงเงินกับเขาครับทอมมี่จึงคิดว่าเจ้าของร้านเนี่ยหักหน้าเขาต่อหน้าเพื่อนๆทอมมี่เลยคว้าขวดเหล้าแล้วก็ฟาดไปที่หัวของเจ้าของร้านครับแล้วก็เตะสั่งสอนเขาจนต้องรีบวิ่งหนีไปเจ้าของร้านได้เอาเรื่องนี้มาฟ้องกับพอลลี่เพื่อขอความช่วยเหลือครับเขาจะยอมมอบหุ้นของร้านให้กับพอลลี่ฟรีๆถ้าหากพอลลี่เนี่ยช่วยปกป้องเขาพอลลี่ก็เลยได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้ครับและหลังจากนั้นถ้าเจ้าของร้านมีปัญหาอะไรเขาก็จะวิ่งไปหาพอลลี่พอลลี่ก็จะจัดการปัญหาให้เขาได้ทุกอย่างแต่เจ้าของร้านเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินให้กับพอลลี่ทุกอาทิตย์ครับไม่ว่าธุรกิจของเขาจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนก็ตามส่วนตัวพอลลี่เนี่ยเขาทำธุรกิจไม่เป็นครับวันๆเขาก็ไม่ทำอะไรเลยนอกจากเพิ่มรายจ่ายให้กับร้านนี้ยิ่งนานวันรายจ่ายก็มากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับร้านนี้ก็ไปไม่รอดครับและเมื่อร้านเนี่ยไม่สามารถทำเงินหรือว่ากู้ธนาคารเพิ่มได้แล้วพวกเขาก็เลยต้องเผาร้านทิ้งเพื่อเอาเงินจากประกันแทนครับภาพตัดมาที่ทอมมี่นะครับเขาไปตกหลุมรักสาวยิวคนหนึ่งเข้าครับแต่เธอเนี่ยไม่ยอมไปไหนกับเขาสองคนเธอให้เหตุผลว่าเธอมีอคติกับคนอิตาลีครับทอมมี่จึงต้องขอร้องให้เฮนรี่เนี่ยไปเป็นเพื่อนเขาด้วยและสาวของทอมมี่จะพาเพื่อนของเธอไปด้วยอีกคนหนึ่งครับมันจะเป็นการ double date ที่สมบูรณ์แบบเฮนรี่เนี่ยก็บอกกับทอมมี่ไปว่าเขาไปไม่ได้เพราะว่าเขามีนัดกับทัดดี้เอาไว้แล้วตอน5 ทุ่มแต่ทอมมี่ก็รบเร้าจนเฮนรี่นั้นยอมไปด้วยครับสาวของทอมมี่มีชื่อว่าไดแอนส่วนเพื่อนของเธออีกคนมีชื่อว่าคาเรนครับระหว่างการ double date ในหัวของเฮนรี่เนี่ยก็คิดแต่ว่าเขาจะออกจากที่นี่ยังไงเพื่อไปให้ทันเวลาที่นัดหมายกับทัดดี้เอาไว้ครับเฮนรี่เนี่ยไม่ได้คุยกับคาเรนคู่เดทของเขาเลยสักคำเดียวเขานั่งอย่างอึดอัดก่อนที่จะเรียกเช็คบิลอย่างรีบร้อนและขับรถไปส่งเธอแบบไม่ใยดีครับคาเรนเนี่ยนั่งด่าเฮนรี่อยู่ในใจตลอดทางกลับบ้านแต่จากนั้นไม่นานนะครับไดแอนกับทอมมี่ก็ขอนัดเจอกันอีกครับพวกเขานัดเฮนรี่กับคาเรนที่มาด้วยแต่ปรากฏว่าครั้งนี้เฮนรี่ไม่ได้มาครับคาเรนจึงโกรธมากครับที่เฮนรี่ปล่อยให้เธอรอเก้ออยู่คนเดียวเธอกดดันทอมมี่จนเขาต้องยอมขับรถพาเธอมาหาเฮนรี่ที่คิวแท็กซี่ครับพอไปถึงคาเรนตรงเข้าไปต่อว่าเฮนรี่อย่างแรงเลยครับเธอต่อว่าเขาต่อหน้าเพื่อนๆเฮนรี่เนี่ยก็แก้ตัวไปว่าเขาจำวันผิดครับเขาขอโทษแล้วก็ขอโอกาสแก้ตัวกับเธอจังหวะนั้นเองนะครับที่เฮนรี่เริ่มรู้สึกชอบคาเรนขึ้นมาครับวันรุ่งขึ้นเขาได้ออกไปหาคาเรนที่บ้านและก็พาเธอออกไปกินข้าวด้วยกัน ตอนที่มาถึงที่ร้านเนี่ยมีคนต่อคิวรอเข้าร้านกันอย่างหนาแน่นครับ แต่เฮนรี่เนี่ยก็ไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้วครับ เขาพาคาเรนเข้าไปในทางพิเศษ คาเรนตกใจมาก เพราะเฮนรี่เนี่ยได้รับความเคารพจากทุกคนเลยครับ อีกทั้งเขายังให้ทิปเป็นเงินจำนวนมากแก่คนเหล่านั้นครับ จนคาเรนเนี่ยเธอก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเฮนรี่นั้นทำงานอะไรกันแน่ครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเฮนรี่กับทอมมี่ก็ออกทำการปล้นสนามบินอีกครั้งครับ เวลาที่พวกเขาได้เงินกลับมา เขาก็จะเอาเงินที่ได้มาแบ่งให้กับพอลลี่เสมอครับ หลังจากเสร็จงานเฮนรี่ก็พาคาเรนออกมากินข้าวกันที่ sport club ครับ ตอนนี้นั้นคาเรนตกหลุมรักเฮนรี่แบบโงหัวไม่ขึ้นครับ เธอคิดว่าคงจะไม่มีใครที่จะ perfect ไปกว่านี้อีกแล้วครับ เด็กหนุ่มวัย 21 ปี ที่มีอิทธิพลและก็อำนาจ แถมยังร่ำรวยอีก ในขณะที่ทั้งคู่กำลังกินข้าวกันอยู่นะครับ อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายคาเรน ซึ่งชายคนนี้นั้นเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านเธอครับ ภาพตัดมาที่จิมมี่กับเฮนรี่นะครับ พวกเขาออกมาทวงเงินจากโมรี่ด้วยกันครับ โมรี่เนี่ยเป็นนักธุรกิจ เขายืมเงินของจิมมี่ไปลงทุน แต่พอถึงเวลาที่ต้องคืนเนี่ยเขากลับบ่ายเบี่ยงครับ เฮนรี่จึงเข้าไปเกลี้ยกล่อม ให้โมรี่นั้นยอมคืนเงิน แต่โมรี่ก็ยืนกรานว่าเขาจะไม่จ่ายครับ และก็ยังบอกอีกนะครับว่าดอกเบี้ยของจิมมี่มันขูดเลือดขูดเนื้อกันมาก พอจิมมี่เขาได้ยินดังนั้น ก็เดินมาล็อกคอโมลี่จากด้านหลังครับ โมลี่เห็นว่าจิมมี่เนี่ยเอาจริงครับ จึงรีบขอโทษจิมมี่และยอมคืนเงินให้กับเขา และจากนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาเฮนรี่ครับ คาเรนถูกเพื่อนบ้านของเธอข่มขืนครับ เฮนรี่รีบขับรถตรงไปรับเธอทันที เขาพาคาเรนกลับมาส่งที่บ้าน และก็บอกให้คาเรนเข้าไปรอเขาอยู่ในบ้านครับ เฮนรี่นั้นหยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ตรงไปที่บ้านตรงข้ามทันทีครับ เฮนรี่นั้นพุ่งเข้าไป เอาสันปืนเนี่ยทุบไปที่หน้าของเพื่อนบ้านคนนั้นไม่ยั้งครับ เฮนรี่บอกกับชายคนนั้นไปว่าถ้ามึงยังมายุ่งกับแฟนของกูอีก มึงตายครับ จากนั้นเฮนรี่ก็เดินกลับมาและยื่นปืนให้กับคาเรนเพื่อให้เธอเอาไปซ่อนให้กับเขา ถึงคาเรนเนี่ยจะตกใจที่เฮนรี่นั้นพกปืนมาด้วย แต่เธอก็ช่วยหาที่ซ่อนปืนกระบอกนั้นให้ครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เฮนรี่กับคาเรนก็ได้แต่งงานกันครับ ทุกคนต่างมาร่วมแสดงความยินดีในงานแต่ง เฮนรี่ก็ได้แนะนำครอบครัวมาเฟียของเขาทุกคนให้คาเรนรู้จักครับ หลังจากแต่งงานเนี่ยชีวิตคู่ของพวกเขากลับไม่ได้ดีอย่างที่คิดครับ แม่ของคาเรนเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเฮนรี่ครับ เพราะเขากลับบ้านดึกวันๆก็ไม่เคยอยู่บ้าน คลุกตัวอยู่แต่กับพวกแก๊งมาเฟียครับ มีอยู่คืนหนึ่งนะครับ เฮนรี่กลับมาบ้านตอนเกือบเช้า เมื่อเขาเปิดประตูเข้ามาก็พบว่าครอบครัวของคาเรนทุกคนนั่งเฝ้าเขาอยู่ที่ด้านล่างเพื่อรอต่อว่าเขาครับ และนอกจากเฮนรี่จะมีปัญหากับครอบครัวของคาเรนครับ คาเรนเองก็มีปัญหากับการเข้าสังคมกับบรรดาภรรยาแก๊งมาเฟียเหมือนกันครับ เธอเนี่ยไม่ค่อยชอบพวกภรรยาของแก๊งมาเฟียเท่าไหร่ครับ พวกเธอไม่ค่อยดูแลตัวเอง แต่งตัวเฉยๆ วันๆก็คุยกันแต่เรื่องลูกครับ และคาเรนไปได้ยินภรรยามาเฟียคุยกันครับ ถึงเรื่องที่สามีของเพื่อนเธอต้องติดคุกเพราะดันไปฆ่าคนตายครับ นั้นทำให้คาเรนเริ่มคิดมากจนเอาเรื่องนี้ไปพานใส่เฮนรี่ครับ ในคืนหนึ่งจิมมี่กับเฮนรี่เนี่ยได้ออกมานั่งกินเหล้าด้วยกันครับพวกเขาได้นัดทอมมี่เอาไว้ด้วยเมื่อทอมมี่มาถึงมีชายคนหนึ่งที่จำเขาได้ครับเขาจึงได้ทักทอมมี่ขึ้นมาครับชายคนนี้นั้นมีชื่อว่าบิลลี่แบลดเขาเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่มีอิทธิพลและก็เพิ่งออกจากคุกมาได้ไม่นานครับทอมมี่เนี่ยเดินเข้าไปทักทายบิลลี่ครับแต่กลับถูกเขาพูดจาเหน็บแนมใส่บิลลี่บอกว่าแต่ก่อนทอมมี่เนี่ยเป็นแค่เด็กขัดรองเท้าให้เขาครับทอมมี่เนี่ยขัดรองเท้าเก่งมากแต่เดี๋ยวนี้ทำตัวใหญ่โตเหลือเกินครับพอทอมมี่ฟังเนี่ยก็เกิดโมโหแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันไปมาครับ
เอากล่องขัดรองเท้ามาไปไอ้ควาย
ก่อนที่ทอมมี่จะฟิวส์ขาดแล้วก็พุ่งไปเอาเรื่องกับบิลลี่แต่เฮนรี่ห้ามทอมมี่เอาไว้ทันครับทอมมี่เนี่ยโกรธจัดครับเขาบอกให้เฮนรี่รอเขาอยู่ที่นี่เดี๋ยวเขาจะกลับมาบิลลี่ก็เข้ามาคุยกับจิมมี่เรื่องของทอมมี่ครับแต่จิมมี่เนี่ยก็บอกว่าบิลลี่เป็นคนหาเรื่องทอมมี่ก่อนครับพอทอมมี่กลับมาที่ร้านในตอนที่แขกทุกคนกลับไปหมดแล้วทอมมี่กับจิมมี่ก็ลุมกระทืบบิลลี่จนตายครับจากนั้นเขาก็เอาผ้ามาคลุมศพบิลลี่เอาไว้ก่อนที่จะเอาไปยัดไว้ที่หลังรถแล้วก็ขับเอาศพไปทิ้งด้วยกันครับระหว่างทางเนี่ยมีเสียงดังขึ้นมาจากหลังรถครับพวกเขาจึงจอดรถเพื่อตรวจสอบดูพอพวกเขาเปิดกระโปรงหลังออกก็พบว่าบิลลี่ยังไม่ตายครับจิมมี่กับทอมมี่จึงจัดการปิดจ็อบไปและคืนนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็ช่วยกันขุดหลุมฝังศพให้กับบิลลี่ต่อมาในคืนวันศุกร์นะครับเฮนรี่กับเพื่อนๆก็ได้นัดออกไปหากิ๊กด้วยกันครับสาวคนใหม่ของเฮนรี่นั้นมีชื่อว่าจานิสครับพวกเขาคุยกันอย่างถูกคอก่อนที่เฮนรี่จะพาจานิสขึ้นไปโรงแรมด้วยกันครับพอวันเสาร์เนี่ยเฮนรี่ก็กลับมาอยู่กับคาเรนและก็ลูกๆเขาพาครอบครัวมาที่บ้านของพอลลี่ครับหลังจากทักทายกันเสร็จพอลลี่ก็เข้ามาคุยกับเฮนรี่และบอกให้เขาตามหาเบาะแสของบิลลี่หัวหน้าแก๊งมาเฟียที่หายตัวไปครับเฮนรี่นั้นบอกกับพอลลี่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับบิลลี่นั้นเคยแวะมาที่ร้านของเราแต่จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยพอลลี่จึงกำชับกับเฮนรี่ว่าให้คอยหูตากว้างไกลเอาไว้เพราะตอนนี้พวกลูกน้องของบิลลี่กำลังจ้องเล่นงานเขาอยู่ครับและฉากนั้นก็ตัดมาที่ร้านอาหารจิมมี่ได้มาบอกกับเฮนรี่ว่าพวกเราจะต้องช่วยกันขนย้ายศพของบิลลี่ในคืนนี้ครับเพราะเจ้าของที่ได้ขายที่ดินผืนนั้นไปแล้วพวกเขากำลังจะสร้างคอนโดกันที่นั่นและในคืนนั้นพวกเขาก็ออกไปขุดศพของแบรดขึ้นมาเฮนรี่เนี่ยขุดไปอ้วกไปเพราะตอนนี้มันผ่านมาตั้ง6เดือนและศพก็เน่าเฟะจนส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วครับต่อมาเฮนรี่ได้ซื้ออพาร์ตเมนต์ใหม่ให้กับจานิสทำให้เขาเนี่ยสามารถแอบไปอยู่กับเธอได้อาทิตย์ละ
เฮ้ย เสียงอะไร
2-3 วันครับส่วนคาเรนเธออยู่บ้านกับลูกๆและก็ไม่เคยสงสัยอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะไปได้สวยแต่จากนั้นเฮนรี่ก็แทบจะไม่กลับบ้านเลยครับคาเรนจึงเริ่มต่อว่าเขาอย่างหนักเธอสืบไปจนเจออพาร์ตเมนต์ของจานิสและก็บุกมาหาเธอถึงที่เลยครับจานิสเนี่ยนั่งสั่นอยู่ในห้องไม่กล้าออกมาพบเธอวันต่อมาพอเฮนรี่ตื่นนอนก็พบว่าคาเรนนั่งคล่อมเธอแล้วก็เอาปืนจ่อมาที่เขาครับเธอบอกกับเฮนรี่ว่าเธอรู้เรื่องหมดแล้วและเธอจะฆ่าพวกเขาทั้งสองคนครับแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยคาร่าก็ทำไม่ลงครับพอเธอโดนเฮนรี่เกลี้ยกล่อมด้วยคำหวานนะครับเธอก็ใจอ่อนจากนั้นก็ลดปืนลงครับพอเฮนรี่เห็นว่าเธอลดปืนลงเนี่ย ก็พุ่งเข้าไปตบเธออย่างแรงเลยครับ เฮนรี่บอกว่าเขาปวดหัวกับงานมามากพอแล้ว กลับบ้านมายังต้องมาเจอแบบนี้อีกเหรอ เฮนรี่เนี่ยหัวเสียอย่างหนักก่อนจะเดินออกจากบ้านไปครับ เขาหนีไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์กับจานิส และจากนั้นไม่นานนะครับ จิมมี่กับพอลลี่ก็เดินทางมาหาเฮนรี่ครับ เฮนรี่เลยบอกให้จานิสเนี่ยลงไปซื้อบุหรี่ให้กับเขา ในระหว่างที่คุยกันครับ พอลลี่กับจิมมี่มาคุยกับเฮนรี่เรื่องคาเรนครับ คาเรนบุกไปหาพอลลี่และจิมมี่ครับ เธอโวยวายเสียงดังลั่น พวกเขาเนี่ยกลัวว่าเธอจะหลุดพูดอะไรออกไปครับ จิมมี่ก็เลยบอกกับเฮนรี่ให้คุมเธอให้อยู่ครับ แล้วก็ทำให้เธอสงบลงซะ พอลลี่เนี่ยก็อาสาจะเป็นคนไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ให้ครับ จากนั้นพอลลี่ก็สั่งให้เฮนรี่เนี่ยออกไปทำงานที่เทมป้ากับจิมมี่ครับ หลังจากเสร็จงานให้ไปเที่ยวพักผ่อนให้สนุก แล้วก็กลับมาคืนดีกับคาร่าซะ ซึ่งเฮนรี่ก็ตอบตกลงนะครับ เฮนรี่กับจิมมี่จึงเดินทางมาที่เทมป้าเพื่อทวงเงินให้กับพอลลี่ครับ พวกเขาซ้อมลูกหนี้คนนั้นจนเละ แล้วก็จับตัวเขากำลังจะโยนลงไปในกรงสิงโตครับ ลูกหนี้คนนั้นร้องขอชีวิต แล้วก็สัญญาว่าจะเอาเงินมาใช้คืน จิมมี่และเฮนรี่จึงยอมปล่อยตัวเขาไปครับ เฮนรี่กับจิมมี่ใช้เวลาที่เหลือตลอด 2 อาทิตย์ที่สนามม้าครับ แต่พอเขากลับมาถึงบ้าน จิมมี่และเฮนรี่ก็ถูกลงข่าวหน้าหนึ่งครับ ชายคนที่เขาซ้อม ดันมีพี่สาวที่ทำงานอยู่ที่ FBI ครับ เธอฟ้องทุกคนที่เกี่ยวข้อง จิมมี่ เฮนรี่ และก็พอลลี่ทั้งหมดถูกตัดสินให้จำคุก 10 ปีครับ พวกเขาถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำ แต่พวกเขาก็ใช้ชีวิตกันในเรือนจำอย่างสุขสบายนะครับ มันเหมือนเป็นการมาพักผ่อนมากกว่า พวกเขาได้ทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ ในช่วงนี้นั้น เฮนรี่ก็ได้แอบเอายาเข้ามาขายในคุก โดยที่ไม่บอกพอลลี่ด้วยครับ เขาใช้ให้คาเรนนั้นเอาของที่เขาอยากได้มาให้ เวลาที่เธอมาเยี่ยมครับ เวลาผ่านไป 4 ปีนะครับ เฮนรี่ก็ได้ออกจากคุกก่อนกำหนดจากเส้นสายมาเฟียของเขาครับ คาเรนขับรถมารับเฮนรี่ครับ กลับบ้านไปเจอกับลูกๆครับ ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปหาพอลลี่ที่บ้านกันทั้งครอบครัว พอลลี่ได้เรียกเฮนรี่มาคุยเป็นการส่วนตัวครับ เขาเตือนเฮนรี่ว่าอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนครับ เขารู้เรื่องที่เฮนรี่แอบขายยาในคุกแล้ว แต่นั่นมันก็คืออดีตไปแล้ว ตอนนี้เฮนรี่ออกมานอกคุก อย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงอีก เขาไม่อยากให้เฮนรี่ต้องมาใช้ชีวิตตอนแก่ในคุกครับ และบอกให้เขาระวังจิมมี่เอาไว้ด้วย จริงอยู่ที่จิมมี่นั้นหาเงินเก่ง แต่เขาเป็นคนที่ใช้โอกาสเปลือง เขาไม่อยากให้เฮนรี่ไปเสี่ยง และถ้าเห็นใครในแก๊งทำอะไรไม่ดี ก็ให้รีบมาบอกเขาทันทีครับ แต่เฮนรี่เนี่ยก็ไม่สนใจคำพูดของพอลลี่เลยครับ ตอนนี้นั้นเขาต้องการใช้เงิน เฮนรี่ได้เริ่มเอาแป้งจากเครือข่ายของเขาในพิชเบิร์กมาขาย
ทุกคนเลย
โดยใช้ห้องของแซนดี้กิ๊กของเขาเป็นที่ผสมของครับ ถึงมันจะยากลำบากในการขนเข้ามานะครับ แต่มันก็คุ้มค่ามากครับ เฮนรี่ทำเงินได้เยอะมากจากการขายแป้ง ตราบใดที่เขายังหาของมาจากพิชเบิร์กได้ ทุกอย่างมันก็สมบูรณ์แบบครับ พอลลี่จะไม่มีทางรู้เรื่องนี้ และไม่กี่อาทิตย์ต่อมานะครับ เฮนรี่นั้นก็หาแป้งก้อนใหญ่มาได้ครับ เขาจึงชวนทอมมี่กับจิมมี่มาช่วยเขาทำด้วยกันครับ หลังจากนั้นเฮนรี่ก็ได้ซื้อบ้านหลังใหม่ ที่ใหญ่เหมือนกับคฤหาสน์เขาชวนทุกๆคนมาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ และในวันนั้นนะครับโมรี่เนี่ยก็ได้นำแผนการปล้นสนามบินลุกแฮมซ่ามาคุยกับเฮนรี่ครับโมรี่บอกว่างานนี้จะกลายเป็นงานปล้นครั้งใหญ่ที่สุดของอเมริกาครับเฮนรี่เอาเรื่องนี้ไปบอกจิมมี่จากนั้นจิมมี่ก็จัดตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมาสำหรับงานนี้ครับพวกเขาทำงานกันเป็นทีมวางแผนและแบ่งหน้าที่กันอย่างแยบยลจากนั้นไม่นานการปล้นสนามบินลุกแฮมซ่าก็ออกข่าวครับเฮนรี่ที่อาบน้ำอยู่ได้ยินเรื่องนี้เข้าก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยครับเฮนรี่และเพื่อนๆเนี่ยทำสำเร็จพวกเขากวาดเงินไปกว่า6ล้านเหรียญในการปล้นครั้งนี้ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวยนะครับแต่แล้วก็ดันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อสแต็กหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมไม่ยอมกำจัดรถขนเงินทิ้งตามที่ได้ตกลงกันไว้ครับเพราะเขามัวแต่ดูดกัญชาอยู่ตอนนี้ตำรวจได้พบรถคันดังกล่าวแล้วและพวกเขาคงจะแกะตัวมาถึงสแต็กได้ในไม่ช้าครับจิมมี่จึงส่งทอมมี่มาจัดการปิดปากสแต็กทิ้งซะหนังสือพิมพ์และทีวีลงข่าวการตายของสแต็กกันหมดครับพอเฮนรี่เห็นเข้าก็ตกใจเขาได้ไปสอบถามเรื่องนี้กับจิมมี่แต่จิมมี่ก็บอกให้เฮนรี่นั้นสบายใจและก็ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นครับและเขาก็ยังได้บอกข่าวดีกับเฮนรี่อีกด้วยว่าตอนนี้ทอมมี่กำลังจะได้ตำแหน่งในทำเนียบครับและเมื่อทอมมี่นั้นได้ตำแหน่งมันก็เหมือนกับทั้งแก๊งเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งไปด้วยครับจากนั้นนะครับโมรี่ก็มาหาจิมมี่ครับเพื่อทวงส่วนแบ่งของเขาจิมมี่เนี่ยเมินใส่โมรี่ครับเขาแบ่งเงินให้กับทุกคนยกเว้นโมรี่อาจจะเป็นเพราะครั้งหนึ่งโมรี่เคยคิดจะชิงเงินของจิมมี่ไปครับและโมรี่เนี่ยก็ชอบทำตัวน่ารำคาญเซ้าซี้ไม่เลิกครับจนจิมมี่คิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วที่จะต้องปิดปากเขาทิ้งซะจิมมี่บอกกับเฮนรี่ว่าคืนนี้ให้ชวนมอรี่มากินข้าวด้วยกันครับเฮนรี่ทำตามที่จิมมี่สั่งในค่ำคืนนั้นพวกเขากินข้าวด้วยกันอย่างสนุกสนานโดยที่มอรี่ไม่รู้เลยว่าชะตาของเขากำลังจะขาดแล้วครับหลังจากกินข้าวกันเสร็จจิมมี่ได้ให้โมรี่ออกมาคุยเรื่องเงินกับเขาที่รถและจากนั้นจิมมี่ก็จัดการเก็บเขาทิ้งครับเมียของโมรี่เนี่ยออกมาตามหาผัวของเธอที่บ้านของเฮนรี่เฮนรี่เนี่ยก็เล่นตามบททำทีเป็นช่วยเธอออกตามหาตัวโมรี่ครับเขาเนี่ยไม่รู้จะพูดกับเธอยังไงดีแล้วก็นำเรื่องนี้มาปรึกษากับจิมมี่ครับแต่จิมมี่ก็บอกว่าเฮนรี่ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นครับและหลังจากนั้นนะครับจิมมี่ก็จัดการปิดปากทุกคนในทีมทิ้งครับเพื่อตัดเส้นทางที่ตำรวจจะสืบมาถึงตัวเขาและจากนั้นทุกคนก็ค่อยๆลืมเรื่องนี้ไปครับตอนนี้จิมมี่กำลังมีความสุขมากเขากับเฮนรี่ทำเงินจากเครือข่ายในพิตสเบิร์กได้เรื่อยๆและยังมีข่าวดีของทอมมี่ที่ได้รับตำแหน่งจิมมี่นั้นตื่นเต้นมากเขาโทรไปยินดีกับทอมมี่ถึง4ครั้งจิมมี่คิดว่ายุคทองของพวกเขามาถึงแล้วแต่จิมมี่นั้นดีใจได้แค่แป๊บเดียวนะครับข่าวร้ายก็มาเยือนครับหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งได้ไม่นานเนี่ยทอมมี่ก็ถูกเก็บครับมันเป็นการแก้แค้นให้กับบิลลี่แบรดพวกลูกน้องเขาตามมาล้างแค้นให้กับหัวหน้าพอจิมมี่ทราบข่าวของทอมมี่นะครับเขาก็ถึงกับปล่อยโฮออกมาเลยครับการตายของทอมมี่นั้นทำให้จิมมี่ต้องฝันสลายจากนั้นในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม ปี 1980 เฮนรี่ ฮิลก็ได้ถูกตำรวจจับกุมที่หน้าบ้านของตัวเองครับ ในตอนที่ตำรวจบุกเข้ามาค้นในบ้าน คาเรนรีบเอาแป้งของเฮนรี่เทลงชักโครกเพื่อทำลายหลักฐานทิ้งครับ และเฮนรี่ก็ถูกพาตัวมาที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำ ตำรวจเนี่ยตามตัวเฮนรี่มาเป็นเดือนแล้วครับ ทั้งดักฟังโทรศัพท์ แล้วก็สะกดรอยตาม เครือข่ายของเขาที่พิชเบิร์กก็โดนรวบด้วยครับ รวมถึงแซนดี้ที่ช่วยเขาผสมยา ตำรวจนั้นมีหลักฐานแน่นหนาในการเอาผิดเขา คาเรนได้เข้ามาพบกับเฮนรี่ เธอเล่าให้เฮนรี่ฟังว่าจิมมี่ได้ติดต่อเธอมา และก็นัดให้เธอไปพบเขาครับ เฮนรี่จึงเตือนคาเรนว่าจิมมี่คงอยากจะมั่นใจว่าเฮนรี่นั้นจะไม่แฉเขากับพวกตำรวจครับ เฮนรี่บอกกับคาเรนให้หาเงินมาประกันตัวเขาออกไป เพราะถ้าเขายังอยู่ในคุกเขาจะต้องโดนสั่งเก็บอย่างแน่นอน ในที่สุดคาเรนก็ยอมเอาบ้านของแม่เธอไปจำนอง เพื่อประกันตัวเฮนรี่ออกมาครับ พอออกมาได้เฮนรี่ก็หวาดระแวงไปทุกอย่างครับ แผนเดียวของเขาตอนนี้ก็คือมีชีวิตอยู่ให้นานที่สุด เพื่อเอาแป้งที่เก็บไว้ไปขายครับ และจากนั้นเขาก็จะหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เฮนรี่กลับบ้านมาพยายามหาของที่เขาซ่อนเอาไว้ครับ แต่ปรากฏว่าแป้งพวกนั้นคาเรนได้กดชักโครกทิ้งไปหมดแล้ว ตอนที่ตำรวจบุกเข้ามา ความหวังเดียวของเฮนรี่สลายไปกับตาครับ แป้งพวกนั้นเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตเขา เฮนรี่และคาเรนนั่งร้องไห้กอดกัน ตอนนี้พวกเขาหมดตัวแล้วครับ วันรุ่งขึ้นเฮนรี่จึงไปหาพอลลี่ และสารภาพทุกอย่างกับเขา ตอนนี้เขานั้นไร้หนทาง และไม่รู้จะไปพึ่งใครอีกแล้ว พอลลี่ได้ให้เงินกับเฮนรี่มาจำนวนหนึ่ง และก็ไล่เขาออกจากแก๊งไปครับ พอได้เงินมาเฮนรี่ก็ชวนคาเรนหนีครับ แต่คาเรนนี่ก็ไม่ยอมหนีไปกับเขาครับ เธอคิดว่าเฮนรี่เล่นยาจนเพี้ยนไปแล้วครับ ที่คิดว่าจะมีคนมาตามฆ่าเขา คาเรนเนี่ยก็แอบมาหาจิมมี่ตามที่ได้นัดกันไว้ครับ พอมาถึงเนี่ยจิมมี่ก็พยายามซักคาเรนถึงเรื่องที่เฮนรี่ถูกตำรวจสอบสวนครับ แต่คาเรนเธอก็ไม่ได้พูดอะไรไปนะครับ จิมมี่เนี่ยกำชับกับคาเรนว่าถ้าเจอตัวเฮนรี่บอกให้เขาโทรกลับมาหาจิมมี่ทันทีครับ จากนั้นจิมมี่ได้เอาเงินให้กับคาเรนไป และก็บอกกับเธอว่าเขาเพิ่งได้เสื้อใหม่ของดีออมาครับ มันสวยมาก และเขาคิดว่าคาเรนเนี่ยต้องชอบแน่ๆ ให้เธอเข้าไปเลือกในร้านของเขาที่อยู่ตรงหัวมุมครับ คาเรนเนี่ยเดินไปตามทางที่จิมมี่บอก พอไปถึงในร้านก็ดูค่อนข้างน่ากลัว มีชายสองคนอยู่ในนั้นด้วยครับ คาเรนเนี่ยลังเลอยู่หน้าร้าน จิมมี่ก็พยายามจะบอกให้เธอเข้าไปครับ แต่คาเรนเห็นท่าไม่ดี เธอตัดสินใจถอยหลัง แล้วก็ขึ้นรถขับหนีออกมาครับ เธอร้องไห้ตลอดทางครับ พอมาถึงบ้านเฮนรี่เห็นเข้าก็ตกใจครับ คาเรนบอกกับเฮนรี่ครับว่าเธอเพิ่งไปหาจิมมี่มา และเธอคิดว่าจิมมี่อยากจะฆ่าเธอครับ เธอกลัวมาก เฮนรี่เนี่ยจึงได้นัดจิมมี่มาเจอกันที่ร้านอาหารครับ เขาจงใจจะไปถึงก่อนเวลานัด 15 นาที แต่พอไปถึงเนี่ยจิมมี่ก็ได้นั่งรอเขาอยู่ที่โต๊ะแล้วครับ จิมมี่เลือกโต๊ะที่อยู่ติดหน้าต่าง เพื่อดูให้แน่ใจว่าเฮนรี่นั้นมาคนเดียว ระหว่างที่คุยกันนะครับ เฮนรี่ก็รู้สึกได้เลยว่าจิมมี่เนี่ยพยายามจะจับผิดเขาครับ ว่ามีหลุดปากพูดอะไรกับตำรวจไปหรือเปล่า จากนั้นจิมมี่ก็พูดขึ้นมาว่า มีเด็กคนหนึ่งถูกตำรวจจับ และเขาหักหลังพวกพ้อง เขาต้องการให้เฮนรี่เนี่ยไปเก็บไอ้หมอนี่ทิ้งซะ เขาจะให้แอนโทนีลูกน้องของเขาไปด้วยอีกคนหนึ่งเฮนรี่เนี่ยตอบตกลงไปนะครับ แต่ในใจนี่ก็รู้ดีว่า ถ้าหากเขาบินไปฟลอริดากับแอนโทนีเขาคงจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้วอย่างแน่นอน วันต่อมาเฮนรี่กับคาเรนจึงตัดสินใจไปให้ความร่วมมือกับตำรวจครับ เพื่อสาวไส้ทุกคนเข้าคุก เขาและคาเรนเข้าร่วมในโครงการคุ้มครองพยาน ตำรวจบุกไปจับกุมทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และจากนั้นเฮนรี่ก็เข้าไปเป็นพยานในศาลชี้ตัวจิมมี่กับพอลลี่ เขาเล่าถึงวีรกรรมต่างๆ ที่เคยได้ทำร่วมกันให้ศาลและอัยการฟัง จากนั้นฉากก็ตัดมาที่เฮนรี่ได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนอกเมือง เป็นแค่คนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่ง และหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ หากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ และอยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ช่องของเรานั้นมีเพจใน Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเพจว่าแมวเล่าหนัง หากเพื่อนๆอยากจะคุยกับเราก็ส่ง inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมเกียวและช่องแมวเล่าหนัง ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ใหม่ เราคุมทุกอย่าง เราติดสินบน